โอ้โหพอมาถึงช่วงนี้
ครับ
ผมนี่ warm รอเลยอ่ะ
โอ้โห นึกว่าผมนี่ลุกขึ้นรอเลย
<laughs> ผมนี่งัดไม้ขึ้นมารอเลย
งัดไม้กอง
ครับผม
อ๋อ โอเค โอเคครับ
จะเอาอะไรจากผมนะ ตอนนี้มัน
<laughs>
on air อยู่ครับปอ
มาครับคำถามแรกเลยครับสำหรับ MUSIC GURU ครับ กลองถ้าไม่ตีมันก็ไม่ดังถูกต้องไหมคะ
อันนี้เนี่ยนะครับคือจากประสบการณ์ที่ ทำงานมาทั้งหมดสิบกว่าปีนะครับก็ในเรื่องของกลองที่ไม่ตีแล้วไม่ดัง ใช่ครับ อยากรู้จะมาอยากรู้จริงเหรอเนี่ย
<laughs>
โอ้ มันดังก็บ้าแล้ว
เออเออเอออ้ยากถามว่าเมื่อไหร่พี่ๆจะมีผลงานเพลงใหม่คะ
โอ อีกไม่กี่นาทีนี้ครับจะได้ฟังผลงานเพลงใหม่แล้ว
ครับ
ยังไงรออีกนิดนึงสำหรับใครที่ถามมานะครับขอบคุณมากครับนี่มือเย็นเลยเห็นไหม
<laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากๆครับผม
เสื้อมาก่อน
สามสี่ปีเข้าไปแล้ว
เอาเสื้อมาก่อน
เอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเออ
<laughs> อ่ะ เอ่อถ้าเกิดโซโล่กลองจำเป็นต้องใช้สองกระเดื่องหรือเปล่าครับ
ครับ ผมว่าจริงไม่จำเป็นจริงๆแบบแค่ไม้ก็ทำได้แล้วอ่ะ
อ่า อ่า
ไหนนะมี
แค่นี้ก็เป็นลูกโซโล่ได้แล้วอ่า
อ่ะนี่ก็โซโล่ได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยหรือมี pad แบบ อ่ะนี่ก็เป็นโซโล่แล้วหรือถ้าจะให้ผมเดินไปตีกลองนั้นก็ได้แต่พี่ครีเอทีฟผมไม่พอใจเพราะเวลาจะหมด
อ๋อ
<laughs>
อ่ะ <laughs> มาต่อครับ
แต่เดินไปได้นะ ไม่ทันโอเค แต่เมื่อกี้ก็ได้เห็นแล้วแหละว่ามันไม่จำเป็น
พี่เคนคะ อยากจะรู้เรื่องการฝึก stroke ค่ะ
ครับผม
พอจะอธิบายคร่าวๆได้ไหมคะ
อืมคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่า เอ่อเอาเท่าที่จำได้คือเวลาพอเล่นน่ะคือถ้าเราไม่ได้เป็นอาจารย์เนี่ยบางทีเราไม่ได้จำชื่อของมันที่เป๊ะๆเท่าไหร่
ฮะ อ่าอ่าอ่า
เอาเท่าที่จำได้คือมี up มี down มี dead เท่าที่จำได้
ครับ
up ก็คือตีแล้วมันจะ นี่มันจะขึ้นมามันจะ rebound มันจะขึ้นมา
อ่า
rebound คือมันจะเด้งสะท้อนกลับขึ้นมาหรือ
ครับ
down stroke คือตีแล้วอยู่แค่นี้
อ๋อ
ลืมต้องบอกคนดู <laughs> แล้วก็ dead stroke คือ ไม่ใช่
แล้ว
แล้วก็ก็คือลักษณะของการเหยียบกระเดื่องนั่นเองเคยเห็นไหมเวลาเหยียบ
อ่า
ปักไอไอหัวกระเดื่องมันจะ
คาหรือไม่คาหรือกระเด้งออกหรืออ่า
มันจะคาอยู่อย่างนี้อ่าถ้า dead stroke ก็คือ
หยุดเลย
กดเข้าไปเลยใช่ก็คือ
คือแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละวิ
เสียงมันจะสั้นเสียงมันจะไม่ปึงมันจะบุก
อื ม
หยุดแค่นี้คือในทางพวกร็อกเนี่ยก็จะตี dead stroke กัน
อ๋อ
อ่านะแล้วถ้ามือเนี่ยก็จะเป็นมี up กับ down แล้วก็ในการฝึก stroke ก็จะมีตั้งแต่
อ๋อ
single single คือการตีทีเดียว
ครับ
double ก็คือสองที
ฮะ
triplet หรือ triple ก็คือสามทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
สามทีฮะ
ก็อย่างเช่น
อ่า
หนึ่ง อันนี้คือทีเดียว แล้วก็ถ้า double ก็คือ
อ๋ออ่า
สามที
สามทีอ๋อโอเค
อ่าแต่ว่าต้องไปฝึกจัดตัวโน้ตอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเวลาไม่พอซะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าต่อแล้วกันอ่ะมีอีกไหม
ครับ ครับ พี่มีวิธีพอจะมีวิธี warm up ก่อนขึ้นเล่นยังไงเหรอครับ
ก่อนขึ้นเล่นจริงๆผมพยายามเขียนโน้ตมาด้วยแต่ไม่ทัน ง่ายง่ายที่สุดเมื่อกี้เมื่อกี้คือมีบอกแล้ว single stroke กับ
ครับ
double stroke ก็คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือเอาอันเนี้ยครับมา warm
ฮะ
อืมก็คืออย่างละหนึ่งห้อง แล้วก็ paradiddle paradiddle ก็คือการรวมเอา
ขอแทรกก่อน
single กับ double
ฮะ
single คือ double คือ ถ้าเป็น paradiddle ก็คือ single double double อ่าเพราะนั้นถ้าเวลา warm ก็คือหนึ่งห้อง
อ๋อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ วนอยู่แค่นี้ แล้วก็เปลี่ยน tempo แต่ว่าเราต้องมี metronome ด้วยนะ
อ่า
อ่าแล้วก็แบบห้านาที แล้วก็ขยับขึ้นไปอีก
สูงขึ้นเร็วขึ้นอ่า
ห้านาทีอ่าเร็วขึ้นจนแบบโอเคสักสิบห้านาทีปุ๊บแล้วค่อยเปลี่ยนแบบฝึกหัดใช่มือมันจะเริ่มเข้าที่เริ่มแบบคล่องตัวแล้วก็มีการ
มือเริ่มแบบว่า เออเออเออ ฮะ
stretching สักเล็กน้อย
อ๋อแล้วอย่างนี้ผมขอถาม
อ่าดูดูอีกทีนะฟึบเอามือนี้เข้านี้อืมปึ๊บช้างก็อยู่ไหน
ครับ <laughs> อ่าอ่าแล้วอย่างนี้ผมขอถามต่อจากคำถามนี้อีกสักนิดนึงว่า
ครับ
ก่อนเล่นเนี่ยควรใช้เวลา warm up ประมาณกี่นาทีครับ
คือโดยปกติเนี่ยถ้าถ้าตอนที่วงโยเนี่ย warm กันถึงครึ่งชั่วโมง
โอ้
เออนานเหมือนกันแต่ว่าเขาจะเบรกแป๊บหนึ่งแล้วค่อยลงแข่งจริงหรือลงเล่นจริงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในความเป็นจริงบางทีเราไม่มีเวลามากขนาดนั้นบางทีไปถึงพื้นที่เหลือเวลาแค่สิบนาทีเราก็ใช้สิบนาทีนะให้เป็นประโยชน์
ครับ ฮะ อ่า อ๋อ
อืมอะไรอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นไปได้
ก็คือ
warm ให้มันยาวๆเข้าไว้หน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่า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 คือถ้ามีเวลาก็ก็คือ warm เยอะหน่อย
ใช่ใช่แต่คืออย่าแบบโหมนะเอาเท่าที่มันแบบคือการ
ครับ
warm อ่ะไม่ใช่แบบโหโหมจะแบบขึ้นไปไม่มีแรงเลยอะไรขนาดนั้นใช่
อ่าเครียดกันไปหมดอะไรอย่างนี้นะครับโอเคลองเอาไปใช้ดู
ใช่ครับ ต้องทำเป็นประจำด้วยนะเพราะว่าไม่ใช่แบบเฮ้ยพี่โอ้โหพอ
ตามที่ พี่เคนแนะนำ
warm แล้วพอขึ้นไปเล่นไม่มีแรงก็มันไม่ได้ทำประจำมันเลยไม่อยู่ตัวอ่ะ
อ่าเหมือนแบบร่างกายที่ต้องสม่ำเสมอกับการออกกำลังกาย
ใช่พอทำสม่ำเสมอปุ๊บมันจะชินแล้วทีนี้รู้แล้วอะไรอย่างนั้นครับ
โอเค ได้เลยนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง GMMZ ที่ช่อง ห้าสิบเอ็ด หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง หกสิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMM Z ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี